เขาทำมาสำหรับสรีระของคอโดยเฉพาะนี่คือการนอนที่ถูกต้องอันนี้สำคัญมากเราลองให้แล้ว
หนึ่งในสามของชีวิตคนเราเนี่ยบอกได้เลยว่าเสียไปกับการนอนสำหรับตั๊กเรื่องการนอนเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะใช้หมอนอะไรก็ได้ต้องหมอนเดลิเซียเท่านั้นค่ะ
หมอนเดลิเซีย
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 รู้ไหมน้ำหนักของศีรษะเราเนี่ยนะมันหนักได้ตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ด กิโลนะทำไมหนูจะไม่เมื่อยแต่เมื่อมีเดลิเซียแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะรองรับคอได้เป็นอย่างดีอาการเมื่อยคอปวดหนึบๆเนี่ยมันหายไป
ป้านี่ happy มากๆหมอนใบนี้ถูกใจป้ามากที่สุดเลยค่ะ
คือหมอนใบนี้มันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การนอนทำให้การนอนของเราเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนอนสบายขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ
เจอหมอนที่ถูกใจแล้วค่ะใบนี้เลยนอนแล้วอะติดใจค่ะ
สองสิ่งที่ผมเอาขึ้นเตียงก็คือหมอนกับเมียนี่แหละจ้า ตื่นมาแล้วมันสดชื่นไม่ตื่นกลางดึกด้วยอันนี้สำคัญ
ก็จะบอกว่าเวลานอนกลางคืนเวลาที่ความร้อนมันออกจากศีรษะเรานะไม่ต้องกลัวหัวแฉะอีกต่อไปดูนี่นี่คือเป็นที่ระบายอากาศ
อ๋อที่เราเห็นเป็นตะข่ายตะข่ายนี่อยู่นะคะ
รอบเลยเนี่ยมันสามารถระบายความร้อนออกจากศีรษะเราได้
เจ๋งเลย
ตัวนี้เนี่ยนะคะป้าขวัญรู้สึกว่าเขาเป็นหมอนนะคะที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะหลับเต็มตื่นทั้งคืนจริงๆค่ะ
บอกเลยว่าไม่เคยนอนหมอนใบไหนแล้วรู้สึกสบายสบายขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะหมอนใบเนี้ยตาให้คะแนนเต็มสิบคะแนนเลยค่ะบอกเลยว่าชอบชอบชอบมากเลยค่ะ